เมื่อเช้ามืดตื่นมานะคะ เปิดประตูไปก็เห็นต้นมะเขือเปราะนะคะ มันยังมืดอยู่ใช่ไหมคะ ใบเขาจะลู่นะ แล้วก็จะเห็นแต่มะเขือนะคะ ขาวกลมๆเหมือนไข่มุกเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เลยต้องนำมาผัดนะคะ อาหารเช้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ เด็ดจากสวนสดๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาผัดกับกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ เต้าเจี้ยวดำ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ แล้วก็โรยด้วยใบโหระพาพริกสดนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นิดหน่อยก็พอค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ โรยด้วยน้ำพริกนรกค่ะ แค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะ สำหรับมื้อเช้านะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย